ค่ะ แม่ปุ้ยน่ารักเคซี่สวยงามมากหนูจะลงไปดำนาสอนหนูหน่อยค่ะ สอนหนูหน่อยค่ะแม่ปุ้ยปะ น้องเคซี่ใส่ผ้าถุงเสื้อแขนยาวเตรียมดำนาแล้วโอเคค่ะป้าขวัญตามาถือกล้อง
บ่เฮ็ดหยังเคินกับการหาอยู่ไทย
แม่ปุ้ยลงป้าเข้าลงดำนามามามา นี่ลาสุดดำหน้านี่ไป
ดำหน้า
นี่ลาสุดดำหน้าพี่น้องไม่ต้องคิดมากไป
แม่ ว่าน่ะเพิ่นให้เมื่อวันเสาร์แต่เฮาบ่เมื่อเฮาสิเมื่อวันอาทิตย์ เอาย่านน่ะตายเนาะ เออ
แม่ปุ้ยป้า
เพิ่นว่าให้ไปเป็น
หนูจะลงนาแล้วนะคะน้องเคซี่ใส่ผ้าถุงยั่วๆใช่ค่ะ
อันนั้นแน่
อ้าวมันเลิกวะนี่
เอาก็ลองเบิ่งสักการถ้ามันเลิกก็อย่าลองเออพอดี เดี๋ยวแม่ไปเอาก้า โอ้กูย่านงามโพดพี่ดอก
มาในการดำนาครั้งแรก
ในชีวิต
ดำนาครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เพิ่นให้เมื่อวันอาทิตย์เพิ่นว่า แต่เพิ่นอยากให้เมื่อเฮาเมื่อวันเสาร์ เมื่อเฮ็ดอีก แต่ฉันจะเมื่อได้ยังไง เฮ้ยจะเป็นหืออันใต้อันต้อง
หน่วยท่านใจยอดเนาะ ดำนาทำยังไงคะ
เอาปลายมันลง
โอ๊ย
สร้างว่าเอซี่ถ้าไปดับ ถ้าไปดับน้ำเบิ่ง บาสเอซี่ถ้าไปดับ แม่จะพาเปิดเพลงแล้วทุกเพลงนี้ก่อน
แม่ทำยังไง แข็งขึ้นนุ่มแล้วหนึ่งอะ
ดำหน้านะคะ
ดำนาค่ะ ว่าเอเอเอว่าเอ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 ว่าเอเอเอว่าเอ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 ว่าเอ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 
มาเริ่มต้นใหม่ทีนะ
เฮ็ดจังไดนี่
มาเริ่มต้นใหม่สิ
เฮ็ดจังไดสักลงแบบใดนี่
หน้าหินมันดำยาก
ไป กำนึงบอกค่ะ หน้าต้น เออนั่นล่ะ
ยังไงวันนี้เวลาแท่งลง
เอาลงกับมือหั่นน่ะ
เอาพวกมือลง เออ
มีแต่หินมันดำยาก
แค่นี้เลิศ
เออ นี่ครับ
อย่ามาแต่ง
อ่ะ
หน้าคือไม่ได้กี่หินแท้
อยาก
ขี้หิน ขี้หินดำยาก
บอกกับ FC มัน
เอา คนก้มดำหน้า FC ขากำลังดำหน้าหน้ากระแข็งแข็ง
มาเด้อมาดำหน้าแม่ปุ้ย
บ่ได้จะมาเฮ็ดหน้านำมาเด้อ
จริง ครั้งแรกในการดำนา
เด้อลูก
เลิศ เก่งแถมแม่ปุ้ย
เก่งเลย
มีเหล้าแกงดำหน้า
ไปข้องแต้มไปก็ทีบข้อเดียว
ย่างโคราช
ผู้ใดโทร
ขี้หิน
โอ้คำว่าสู่บ้าคือเก่งแท้
คืนเอาแล้วไปอ่านนะ
คอมเมนต์แม่เสีย
อ่านคอมเมนต์ ว่าเขาสิย่องเขาจังไดเขาสิด่าเขาจังได
ว่าเขาต่างชาติ
ต่างชาติเขางาม สวัสดีค่ะ FC เห็นหนูดำหน้าบอ ชุดดำนาหนึ่งเดียวในเมืองไทยแม่ชุดดำนาหนึ่งเดียวในเมืองไทย
เนี่ย
ชุดดำนาหนึ่งเดียวในเมืองไทยพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้แม่ปุ้ยกำลังดำนา เคซี่ก็กำลังถ่าย
คอมเมนต์มาเด้อ
สวัสดีค่ะคอมเมนต์มาเลย สว่างมาจ้าสวัสดี FC ค่ะ เป็นไงพี่น้องหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแบบนี้แหละ ชุดดำนาหนึ่งเดือนในเมืองไทยเลิศใส่หมวกด้วยเคซี่ขอบคุณค่ะแม่ปุ้ยคล่องมากแทงเอาแทงเอาคนว่า เคซี่หมักผมค่ะ เคซี่จะมัดหมักผมค่ะ เลิศผมจุ่มน้ำแล้วหนึ่งเพิ่นว่า ใส่เสื้อแดงดำนาปะโทเลิศ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ชอบไหมคะ แบบนี้ชอบไหมหนูพามาดูนี่ชอบไหม
หนึ่งเดียวนะจ๊ะยังไม่มีผัวค่ะ
เลิศ
คนมาดับหน้าซอยแน่
หาคนมาโอ้ยหนึ่งวันเป็นผู้ใด นี่แม่เฮาจะนี่จำบ่ได้
ก็ยังมาแม่เนาะ
เงือดไหล ทำเร็วมากแม่ปุ้ยเพิ่นว่าชอบมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบมากไหมคะ เดี๋ยวหนูจะเปิดดนตรีพื้นบ้านให้ฟังไปด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตลงคลิปของช่องอันนี้ก่อนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักคราแบนด์ Official นะคะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นแม่ปุ้ยเกิดอะไรขึ้นคะ
รถลม รถติดลมค่ะ
เราจะเอาขึ้นยังไงคะแม่ปุ้ย
กำลังเอาไม้มา เอาไม้มาข้ามคืนถ้าจะรถมาลาก
รถไถติดตมจะได้ขึ้นมาไหมบ่รู้คือกันจากกำลังไทยบ่นี่ล่ะซอสิเฮ็ดหน้าได้เมื่อยคือหยังนี่
ไม่ได้ง่ายเด้อ
นี่แหละเธอคือเคซี่ทำได้ทุกอย่างแม่นจ้ะสวัสดี FC ค่ะ แม่ปุ้ยดำนาเก่งมากเราก็มาเอารถกันขึ้นจากที่ตม เราต้อง สรุปเราต้องได้เอารถมาลากขึ้นมันบอ งานว่าธรรมดาเลยพี่น้องเนี่ย งานหนักกว่านี้เราจะต้องดำนารอนะคะรถติดดมไปแล้วหนึ่ง แม่ปุ้ยไปดำนาโชว์ค่ะ573ไลค์ค่ะ
อะไรอะไร
แม่ปุ้ยไม่ได้ดำนานานหรือยังคะ
10 ปีแล้ว
อ๋อแม่ปุ้ยไม่ได้ดำนา
10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้ว
กระโดดแล้ว
ถ้าโดนแล้วเราบ่ได้ดำนาพี่น้อง
แต่ก่อนนี่โอ้ย ดังทั่วฟ้าเมืองไทยแถวตำบลกุลคำนี่แมนไปบัสุนา ตอนนี้
วันนี้ป้ามาปลูกข้าวจากดำนานะคะ พี่หนูนะกำลังไปช่วยน้องแพมจากโอเคค่ะป้าปุ้ยไม่ได้ขายลูกชิ้นเหรอไม่ค่ะดำนาค่ะไม่ขายค่ะ นาแม่ปุ้ยเองต้องดำนาให้เสร็จค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาเขาหาน้ำให้เพิ่นดำนาด้วยจ้าสวัสดีค่ะ นางรำหลังจากเสร็จนางรำแล้วเราก็มาดำนาอย่างนี้นะคะ
เห็นไหมนางรำ
เออเห็นบ่จ้า นางลำดำนาค่ะ ป้าปุ้ยต้องยิ้มหวานๆรถไถยังสิขึ้นเพิ่นว่ารักจัง
หัวบ่
บ่ได้ดำหน้าโดนแล้ว10 ปี
10 ปีบ่ได้กลม
10 ปี
บ่ได้ก่อก้นใส่แดด
10 ปีลำ20 ปีลำไม่เห็นเขาไม่ยำเรา
10 ปีล่ามทราบล่ามไว้นะมันดาก
เลิศ อยู่ไก่โพดเอากล้องไปไกลๆแน่แม่นจ้ะถ้าเกิดโทรศัพท์หนูตกขี้ตมสิรับผิดชอบหนูได้บ่40,000พุ่นเด้พี่น้อง รุ่นๆเด้อจ้ะพี่น้องนะ
อย่าหลุดใกล้ปานนั่น
เคซี่ไปดำนาด่วนหนูไปดำนาแล้วหันนี่อาหนูสิไปดำนาอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเบิ่งหนูเด้อ
ตั้งไว้หั่นล่ะเฮาสิไปฮอดอยู่คราวเดียวเฮาไป
หนูสิลองเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องคะ อะไรก็ทำได้เพราะคือเคซี่ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
ถูกต้อง ก่อก้นอยู่เบิดมือ อยากได้ยินเด้ อยากได้ยินอยากได้ยินนี่แหละที่บ่พูด
โอ้ไม่สู
อย่าเอาเบิดหรอกค่ะมาพูด อย่าเอาปลายมันล่องได้ล่ะเอาเงามันล่อง แล้วก็อย่าหาคอมันเด้อมันตายไปเถอะ
เอาเงามันลงมันบ่ให้จับเงามันมันบ่
จ้า จ้า
นี่มันมีว่าเหลือจังเลย
ดำนาที่จะเร็วที่สุดไม่ให้เอามือเท้าหัวเข่านะคะ ย่อนลงไปเบิด
มันเจ็บแอว เอาบ่ได้มันเจ็บแอว
ตัวที่เก่งสุดๆร้องเพลง
อาขวัญตาเอ้ยอยู่ใส
ร้องเพลงไปนำ
เดี๋ยวสิฟัง
บ่ได้
อ๋อ
ตีลิขสิทธิ์
มาว่า
เออถ้าเราไปดำนาถ้าเราจะเปิดหมอลำค่ะ
ก็ต้องใส่มือค้ำเนาะเฮาโยกไปตามจังหวะเนาะ
ลำ จ้า ครั้งแรกเลย ปาด
ครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้
เอออีหลีหั่นล่ะเบิ่งมาดแล้ว
อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดหนูบ่ได้เฮ็ดพ่อหนูบ่เคยใส่หนู บ่เคยใส่ลูกสาวคนสวยดอกพ่อหนู
ลูกสาวแม่คือกันนั่นล่ะ
เราอันเฮ็ดหน้าเก่งอยู่ดอก
เฮ็ด เฮ็ดเอาโลดมันว่าหาจ้างมา
เออ พออยู่บ้านเขาเจ้าว่านน่ะก็บ่
ว่านน่ะมันหญ้ามันเกิดหลาย
บ่แม่นพอหนูเฮ็ดหน้างามคือ
เออ
แต่ว่าหน้าสิมันต้องเจ้า
เป็นนาโคก
ปาดจ้า ที่แม่นเบิ่งก้นข้างแน่เนาะ กองก้นนั่นต้อง
หมดเวลาสร้างภาพ
จ้า
ชุดดำนาที่สวยที่สุดในโลก
โอ้ยคนไหน ยายขอตาเฮ็ดอย่างนางสับมาก แล้วจะเป็นคนที่หอนด้วย
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
อ่านคอมเมนต์ว่าเขาสั่งค่ะ
เออหนูนาน่ารักค่ะ เคซี่ไม่น่ารักเหรอคะ สวัสดี FC ค่ะ เอาเสือกมาดึงขึ้นแล้วมันรถไถนาตกตุ่ม พี่น้องค่ะ หนูนาน่ารักจ้า